บรรยายไปด้วยนะครับ
อันนี้เราประกวดเจ้าของแปลกด้วยป่ะครับหมออ่านครับ
ขี่ไปด้วยนะครับ ขี่เลยครับ นี่การขี่ควายนะครับนะกระโดดทางด้านข้างนะอย่างนี้เป็นวิธีที่ผิดอย่างนี้ก็ผิดนะครับเพราะควายตัวใหญ่
นี่ อันนี้ผิดอีกแล้วโอ้ต้องซ้ายต้องซ้าย
<laughs> เอาใหม่นะครับเป็นวิธีที่ถูกเอา
หัวเข่าได้ไหมปีนจากหัวเข่าขึ้นไป
ขึ้นทางเขาเลย
เขาสาธิตให้ดู
ขึ้นทางเขาตะกี้ขึ้นแบบผิดอย่างนี้ขึ้นแบบถูก
เขาสาธิตให้ดู
โอ้งั้นก็ออกสะเก็ดเข่าขึ้นสิหมออ่ะ
เอาอย่างนี้ยังผิดยังผิด สะเก็ดข่าวมาไหมครับเอานับ1 2 3
ตีลังกา
ต้องหาเก้าอี้เทียบแล้วครับ
เอาขึ้นเดี๋ยวควายใหญ่ขึ้นยังไงครับ1 2 3อึ๊บ
ต้องเหยียบ
แน่
อ้าว
อ้าวยัง
อ้าวอ้าวอ้าว
อึ๊บลูกกางเกงขายาวครับจริงๆถ้ากางเกงขาสั้นเนี่ยบัวเดียวผม
อ้าว
ส่วน
รู้
ใหญ่เขาเหยียบขาตรงขาซอกขาพับด้านหน้าใช่ไหม
ครับตอนนี้นุ่งกางเกงขายาวมาครับกางเกงตึงครับครับ
มันตึงมันตึง
ธรรมดาต้องนุ่งกางเกงขาสั้นครับนะคนเลี้ยงควาย
เทียบซองปีนซองขึ้นเลยหมดเรื่องไป
นะครับ
เอาเทียบชิดซองได้ไหมเราก้าวบนขั้นของซอง
ขึ้นได้
สองสามอึ๊บ
พี่เขาบอก
เป็นไงครับตัวนี้นะเชื่องมากครับปรบมือเลย
เอาปรบมือหน่อยแล้ว
เอาเลยครับ
ครับ เอาไม้ให้ด้วยนะครับบรรยายไปด้วยนะครับ
เอาใหม่ด้วย
ตัวนี้อายุกี่ปีชื่ออะไรมาจากไหนนะครับ
นายจันหนวดเขี้ยวมา
ปีที่แล้วมาไหม
ไม่รู้ว่าลาสักหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
เอาขี่วนเลยนะครับขี่วนเลยนะครับ
แกนางหนองหญ้าไซสุพรรณบุรีครับ
เอาพูดไปด้วยนะครับ
อ๋อสุพรรณบุรีใช่ไหมครับอ๋อ
เอาของควายมาประกวดด้วยนะครับ เอาพูดไปด้วยนะครับควายตัวนี้ชื่ออะไรผมมาจากไหน
เนี่ย เชิญครับเชิญครับ
ไม่ใช่ตื่นเต้นและเหนื่อย
บุญมา
ขี่แบบวิ่งควายชลบุรีได้ไหม
เดี๋ยว ไม่ใช่ชื่อเขาชื่อบัวแก้ว
อ๋อบัวแก้วนะครับตัวนี้นะครับ